นะครับ โอ้โห อึด
What are you waiting for?
โอเคผม จากตัดไปเมื่อกี้ก็เล่นต่อแบบยาวๆนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาอัพลงทีเดียว โอเค เดี๋ยวผมผมเห็นแกะตรงนี้ผมเดี๋ยวผมไปฆ่าแกะเพื่อทำขนแกะ เอ้ยทำทำเตียงนะฮะ นี่ไง เราคือนักล่าผจญภัยเราต้องขอฆ่านายหน่อย โอเค แล้วไม้ผมก็เริ่มหมดแล้วฮะผมแล้วขวานผมก็ไม่มีครับผมทำมันทำให้ผมขี้เกียจตัดนะฮะ ไอ้ต้นไม้พวกนี้นี่มัน เฮ้ย มันส่งเสียงรบกวนเนี่ย ถ้าเราตีจะเกิดอะไรขึ้นบ้างวะ ผมว่ามันน่าจะตีผมคืนนะฮะ มันก็เป็นคล้ายๆแบบอ่าหมอนปกป้องป่าอย่างเงี้ยป่าวะ โหแกะมากมายเลยว่ะตรงเนี้ยโอ้ย crocodile นี่มันไม่ใช่ crocodile นี่มัน นี่ นี่มันตัว เอาบล่ะอู้ติดพิษ ติดพิษ เอาติดพิษเหรอ มันไม่ใช่ crocodile ครับผม มันคือ Komodo dragon หรือที่เรียกกันว่าไอ้ นั่นแหละฮะ โอเค นี่แน่ นี่แน่ ต้องเก็บเนื้อไประหว่างทางนี่ครับ เดี๋ยวไม่มีอะไรกิน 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 โอ้โห นี่มัน Komodo dragon ไฟไหมล่ะ โอ้โห โอ้โห อุ้ยน่ากลัว โคตรน่ากลัว นี่นี่โคตรจะ double น่ากลัว Komodo dragon เดี๋ยวก่อน มองหน้า มองหน้าเหรอ มองหน้าเหรอ ไฟไปล่ะ โอ้โห วัวโคตรเยอะผม ต้องเก็บเนื้อผม เลิกเก็บได้มั้งเนื้อเยอะโคตร โอเควิ่งไปก่อน อืม Komodo dragon ไม่มีอะไร ถ้า frame rate โอ้ย โห เนี่ยแหละฮะ crocodile ของจริง สวัสดีครับผม ผม ผมเป็นนักเดินทางอะ คู่แบบนี้นี่ อุ้ยตีตีตี อุ้ยตีเหรอ ตีเหรอ อุ้ยทำไมมันไม่เดินแล้ว ไม่เดินแล้ว โห เนื้อชิ้นเดียวกับ Komodo dragon แล้ว เอ้ย นั่งสิ เราจะไม่ไปยุ่งกับมันนะผม เพราะว่ามันตีแล้วมันติดพิษ นะฮะ อืม ผจญภัย ผจญภัย นี่มันหมู่บ้านอเมซอนชัดๆ โอเค เดี๋ยวเดินทางแป๊บหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมครับ ผมเจอเหมืองครับผม ไม่ลงก็จะเป็นเรื่องแปลก รออะไรฮะ ลงสิครับ เฮ้ยโห เมืองเหมือนน่าจะไม่มีอะไรด้วยนะฮะ ถ้าไม่มีอะไรก็ไม่ลงนะครับผมแบบ ถ้ามีแร่ก็จะลง ถ้าไม่มีก็ไม่ลง ง่ายมาก คือมันไม่มีไง เออ <laughs> ฉะนั้นไม่ลงครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอเดินทางแป๊บหนึ่งนะฮะ ท่านผู้ชมครับ คุณเห็นไอ้อันนั้นไหมฮะ มันเหมือนสแลบเลยครับ เอ้ย มันไม่ใช่สแลบ มันเป็นอะไรนะ ที่กดลงไปอ่ะ เฮ้ย ใช่ด้วยว่ะ ระเบิดปะวะ เฮ้ย เฮ้ย นี่กูลงมอดแบบนี้ได้เหรอวะ โอ้โห อย่างนี้มันต้องเจอ นี่เปลวน้ำ เปลวน้ำ เปลวน้ำ เป็นไงไรหนู ต้องเหยียบ โอ้ย โอ้ย ไฟอะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห ไฟดับน้ำ ไฟดับน้ำ วัด เฮ้ย ไฟมันดับน้ำผมไปแล้วอะ เฮ้ย งู มีงูด้วยอะตัวเธอ ต้องตบ ต้องตบแล้วแบบนี้ ได้ไข่งูมาด้วยเว้ย เดี๋ยวขุดเหล็กก่อน เฮ้ย ไอ้น้ำนี่ก็ โอเค โอเค ไข่งูมันทำอะไรได้ครับผม ผมทำ ท่านผู้ชมครับ ผมเจอคอโคไดอีกแล้วครับผม นี่ เหมือนว่าตัวเกมมันจะบั๊กนะ เพราะ เพราะว่ามันเดินไม่ได้ นี่ นี่ นี่บั๊กอ่ะ แล้วดูหนังมันทำอะไรได้มั่งอ่ะ ต้องเสิร์ชเองใช่ไหม R E เฮ้ย ทำเสื้อได้ว่ะ เฮ้ย ทำเสื้อได้ครับผม เดี๋ยวลองทำเดี๋ยว แต่ตอนนี้ทรัพยากรยังไม่พอ โอ้ย แม่งตีไกลมากๆ โอ้ย มันวาร์ป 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 วาร์ปได้เหรอ วาร์ปได้เหรอ ก็โคไดบ้านไผ่วาร์ปได้ โอเค ไอ้นี่มันหนูแฮมสเตอร์ ต้องฆ่า ไม่ฆ่า มันน่ารักเกินไปที่ผมจะฟาดฟันมันได้ มันจะเดินวนเป็นวงกบในตูเนี่ย โอเค เดี๋ยวเดินทางแป๊บหนึ่งเนี่ย ท่านผู้ชมครับ ผมเจอสิ่งเล็ก อ่า ที่เรียกว่า พี่ริว คุณริว อุ้ย โอ้โห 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 โหดนะเนี่ยเรา โอ้ เจอเหมืองด้วย เหมืองมันมีอะไรไหมนี่ มาดูแป๊บ มี creeper ตรงนั้น ยังไม่ไปครับผม ยังไม่ลง ยังไม่ลง เดี๋ยวต้องหาที่พักแล้วครับผม เดี๋ยวกำลังเล็งที่ดีๆอยู่นะ เป็นคนที่เลือก เลือกครับผม หวัดดี อืม ไม่มีเลยแฮะ อืม โอ้นี่มันอะไรอะ ว้าว ว้าวมีกล่องด้วยว้าวว้าวสองกล่องเลยว้าวอย่างนี้มันไม่ได้อย่างนี้มัน เขาเรียกว่ามันย่อยเย้ายวน เย้ายวนเหลือเกิน อุ๊บ โอเค ต้องปักทอสด้วยครับมันเย้ายวนมาก โอเคมันเย้ายวนเหลือเกินตอนนี้ โอ้ยตรงนั้นมีอะไรอะ โอ้ยมันเย้ายวนมากโอ้ตรงนี้มี เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห โอ้โห อย่าให้เลยแบบนี้จริงๆได้เสื้อทองมาใส่เลยเทระเบิด อุ้ยอุ้ยมีกรงสปาอุ้ยอุ้ยติดขี้ติดขี้ไปสิหนู ไอ้นี่มันที่ที่เหมือนจะเคยอยู่เลย นะครับโอ้โห อึด ตกใจ อุ้ยเอาสิเอาเอาจริงดิเฮ้ยเดี๋ยวเอาจริงดิ